อ่าสวัสดีครับวันนี้มาพบกับหนุ่มเพียวอีสานอินดี้อีกแล้วครับผม อ่าวันนี้มาเจอกันอยู่ที่บ้านสวนเหมือนเดิมนะครับ อ่า วันนี้จะมาอัปเดตน้ำนะครับผมมันขึ้นแค่ไหนนะนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะมาเยอะมากนะครับ อ่าเรามาดูน้ำนะ ในสระน้อยนี่ดิ ขึ้นถึงไหนแล้ว โอ้โห ขึ้นเยอะแล้วนะครับผมนู่น ขึ้น นู่นนู่นโอ้โหท่วม ท่วมแล้วนะครับผม ท่วมตรงนี้แล้วนะครับผมน้ำมันมาเยอะมาก ท่วม อ่าท่วมตลิ่งตรงนี้แล้วนะครับผมตรงศาลาน้อยก็ อ่านั่นแหละ ขึ้นถึงเสาเถียงแล้ว นะครับผมโอ้ อืม ท่วมมันมาเยอะเลยหนึ่งต้น โอ้นู่น ผู้ชมข้าวไม่เห็น อ่า แทบจะกลายเป็นทะเลสาบแล้ว อ่า ไม่เห็นเลย ขึ้นเยอะเลย น้ำมันมาท่วมแล้วครับตรงนี้ อันนี้ยังไม่เต็มที่นะครับนู่นเผื่อขึ้นมาก็จะล้น เต็มนี่แหละครับผม ล้นขึ้นมาถึงนี่อ่ะ โอ้ คุณผู้ชมเต็มมากเลย เยอะเยอะ อืม นี่หน่อยก็แล้วก็จะมีน้ำไหลไปถึงนู่นแหละ อืม จะไหลไปถึงนู่นแล้วสะพาน พังแล้วครับผม ข้ามพังแล้ว มันก็จะเป็น ที่งัวคอกงัวคอกควายเนาะ ไม่ได้ สุมไฟให้มัน โอ้น้ำมาเยอะมากท่านผู้ชม ท่วมหมดเลย อืม โอเคครับผม โอ้ เยอะเยอะ น้ำมาเยอะ อืม ใกล้จะล้นแล้วนี่ครับ ใกล้จะล้นแล้ว อืม ใกล้จะล้นแล้วแหละ อ่า โอ้ ขึ้นมาเยอะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า ข้ามไปได้ไหมเนี่ย เออ กลัวมันหัก เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าครับ แทบจะไม่เห็นต้นข้าวแล้วนะครับพี่น้อง อ่า โอ้ โอ้ เต็มไปหมดเลย น้ำเลย ท่วมมาถึง แต่ละปีก็ท่วมทุกปีตรงนี้นะ อืม เป็นที่นาต่ำครับ ต่ำมันก็เลยท่วมตรงนี้ อืม สระน้อยนะครับผม สระน้อยก็ท่วมนะครับตรงนี้ อืม สระน้อยก็ท่วมตรงนี้ ขุดสระน้ำไปก็ท่วมเต็มหมดเลยครับ ควายน้อย ควายก็ ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะครับผม เพราะด้านใน มูลขี้มันเยอะนะครับ ก็เลยนอนไม่ได้นะครับ ตรงนี้ตรงควายนอนนะครับ อืม ควายนอนนะครับ มูลมันเยอะนะครับ ก็เลยเข้าไม่ได้นะครับ นี่ท่วมนะครับ นี่ คลองตรงนี้ก็เต็มแล้วนะครับคลองตรงนี้ ควาย ย่ำไปไม่มี โอ้มีลูกปลาด้วยท่านผู้ชม ลูกปลาอะไรวะ โอ้ ลูกปลาหรือลูกอะไร ลูก กบลูกเขียดหรือเปล่า อืมคลองนี้ก็เต็มล้นแล้วนะครับผม อืม ล้นนะครับผมคลอง คลองตัวนี้จะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ อืม นู่นยาวไปถึงนู่นเลย คลองอันนี้นะ เต็มแล้วนะครับผมแต่แต่ว่าลูกปลาเยอะ ลูกปลา เออลูกปลาน้อยเยอะ นะนะ ลูกปลาอะไรไม่รู้นะครับเต็มไปหมดเลยมีแต่ลูกปลานะครับ คอยดูตอนมันโตนะครับ นี่มาดูฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ โห ฝั่งนี้ก็เต็มนะครับนี่ มันจะยาวไปถึงนู่นเลยแหละ โหลูกปลาเยอะ คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับ ดูคลองนะครับคลองหลังสวนนะครับนี่ เถียงจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับอีกไกล ฝั่งนู้นเลย อ่า มา มีบัวด้วยนะครับเอาบัวมาปลูก เดี๋ยวผมไปดู ริมสุดเลยเนาะเดี๋ยวพาไปดู ริมสุดเลยครับ อ่า นี่พาไปดูริมสุดเลย ลูกปลาเยอะมาก อันนั้นน่าจะเป็นไข่ ไข่กระปาดหรือเปล่า เป็นฟอง บางทีก็จะเป็นลูกกบนะครับลูกกระปาดอะไรประมาณนี้ ลูกกบ เยอะ นี่นะครับคลองมันก็จะ เป็นคลองตัวยูนะครับผม มาโค้งมาถึงนี่นะครับ ตรงนี้ผมก็ปลูกต้นยางไว้นะครับต้นยางก็ กำลังจะขึ้นนะครับ ก็ยังต้นไม่โตเท่าไหร่ นะครับ อืมนี่ เห็นไหมครับฝั่งนู้นจะเป็นต้นยางนะครับที่ปลูกไว้ ก็ต้นใหญ่บ้างต้นเล็กบ้างครับผม ต้นไผ่ปลูกไว้ นี่ นะครับต้นใหญ่บ้างต้นเล็กบ้างนะครับ ฝั่งนู้น โอเคครับ โอ้ผมไม่กล้า <laughs> สะพานนี้ สะพานนี้ไม่กล้าไปนะครับผม <laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับผมเราต้องเดิน ย้อนไปดีกว่านะครับผมไม่เอานะ เออ มีอาจ ตกน้ำนะครับผมถ้า <laughs> เราเราเราจับมันได้หักไปแล้วนะครับ ไม่ไม่เดินดีกว่าครับผมเดินย้อนไปดีกว่า โอเคครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับผมคลิปนี้ เดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม อืม ผมว่า ไกลมากเลยตรงนี้ หลังสวนมันไกลมากเลย ปลา ลูกกบนะครับผมน่าจะเป็นลูกกบ ลูก พวกลูกกบลูกกระปาดมันนี่ เยอะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้แล้วครับผมแค่นี้แล้วฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับผมสวัสดีครับ